โอ้ย ไหนใครจะมาหาพ่อ ไม่ได้อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้ ว้าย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  มานี่มานี่แล้ว มานี่แล้ว come on come here baby come here ฟ้าใส turn back come on ฟ้าใส ช่วยด้วย อ่า ว้า ไปไหนมานี่เอามานี่ หาแม่นี่แม่อยู่นี่
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งตรงนี้ ไม่มีทางพลาดคลิปใหม่ๆแน่นอนค่ะ